นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพรโยมจี๊ด
ค่ะก็สำหรับบทนี้นะเจ้าค่ะเอามาจากคาถาธรรมบท เขาศิลาล้วนเป็นแท่งเดียว ย่อมไม่สะเทือนด้วยลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่เอนเอียงในเพราะนินทาและสรรเสริญฉันนั้น
เจริญพรคาถานี้คุ้นเคยมากเลยนะ ถ้าเป็นนักเรียนบาลี นักเรียนเรียนภาษาบาลีก็จะคุ้นเรื่องนี้นะพระเณรเราเรียนกัน เรามาดูศัพท์ภาษาบาลีกันก่อนเนาะ ภูเขาศิลาล้วนเนี่ยก็คือศัพท์นี้นะเสโล เสโลแปลว่าศิลาเห็นไหมเราใช้ศิลากับบาลีตรงกันเลยนะเสโล เอกะขโนนี่คือแท่งทึบ คือเป็นก้อนแท่งเป็นก้อนเดียวกันเลย อันนี้เรียกว่าแท่งทึบนะณสมีรติคือย่อมไม่สั่นสะเทือนย่อมไม่หวั่นไหว
ณไม่ณไม่
ณไม่ใช่สมีรติแปลว่าย่อมไม่สั่นสะเทือนย่อมไม่หวั่นไหว วาเตนะน่าจะคุ้นนะวาเตวาตะแปลว่าอะไรฮะ
ลม
ลมวาตภัยอย่างเงี้ยภัยด้วยลมภัยจากลมเพราะนั้นวาเตนะด้วยลม
ไป เจ้าค่ะ
ยะถานี่แปลว่าฉันใด นะก็เปรียบเทียบว่าภูเขาศิลาแท่งทึบเนี่ยย่อมไม่หวั่นไหวด้วยลมฉันใด ต่อไปตัวนี้บัณฑิตตัวนี้นะบัณฑิตทั้งหลายก็คือศัพท์นี้บัณฑิตาตัวนี้ต้องติดแยกกันนะ บัณฑิตาตัวนี้ต้องแยกกันตรงนี้ บัณฑิตทั้งหลาย นะฮะณสมินชันติย่อมไม่เอ็นเอียงก็คือศัพท์นี้ สมินชันติย่อมไม่เอ็นเอียง นินทาประสังสาสุคุ้นไหมแปลว่าอะไรฮะ
ก็นินทาเลย
ในเพราะสรรเสริญและการนินทาฉันนั้น
การสรรเสริญ
ก็หมายถึงว่าบัณฑิตเนี่ยย่อมไม่หวั่นไหวในเพราะการนินทาและสรรเสริญเหมือนกัน เหมือนกับ ศิลาแท่งทิพย์ย่อมไม่ถูกลมพัดไปฉันใด
เจ้าค่ะ
แต่ในคาถานี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเราเห็นเนี่ยบัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหวด้วยนินทาและสรรเสริญ ในพระคาถานี้ท่านหมายถึงแค่สองอย่างเนาะแต่จริงๆอ่ะท่านหมายถึงโลกธรรม8ก็คือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สุขทุกข์สรรเสริญและก็นินทาด้วย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นความเป็นบัณฑิต นะในคาถานี้ก็คือจะไม่ถูกหวั่นไหวจะไม่เอ็นเอียงไปด้วยโลกธรรม8ก็คือ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นความงดงามในพระบาลีนะท่านอาจจะแต่งไว้แค่สองศัพท์ แต่ในความหมายที่ซ่อนไว้นี่คือลึกซึ้งมาก
เจ้าค่ะ
เจริญพร
ทีนี้ประเด็นก็คือแต่ละคนจะเป็นบัณฑิตได้อย่างไร
ใช่ ตรงนี้แหละคือเป็นตัวตรวจสอบเลยว่าที่เราเรียกว่าบัณฑิตบัณฑิตไม่ได้แปลว่าผู้ฉลาดนะ
จะรู้
ในบัณฑิตในนิยามของพระพุทธเจ้าก็คือบุคคลที่ ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม8นั่นเองในตามในพระคาถานี้นะเจริญพร
ก็คือ เป็นคนที่ รู้จักชีวิตอะเนาะรู้ในเรื่องของ
ใช่
โลกธรรมแปดว่ายังไงควรที่จะ ไม่ควรจะหลงไปกับ
ใช่
มันถึงจะเรียกว่าเป็นบัณฑิต ในคำจำกัดความของพระพุทธเจ้านะเจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพรของโยมจี๊ดมีอะไรที่ยังหวั่นไหวบ้างไหม
มีเยอะอยู่เจ้าค่ะ
<laughs>
ก็กำลังขัดเกลาตัวเองนะคะอยากจะเป็นบัณฑิตกับเขาเจ้าค่ะ
เจริญพร อืมใช่ใช่แล้วก็ค่อยๆสั่งสมไปทีละน้อย
เจ้าค่ะ
ค่อยๆละไปทีละหน่อย เจริญพร
เจ้าค่ะ